สวัสดีเพื่อนๆชาวราศีกันย์ค่ะวันนี้รวิวรรณดาพยากรณ์โหราศาสตร์เพื่อการสร้างเหตุปัจจัยที่ดีจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังค่ะว่าในเดือนกุมภาพันธ์นะคะ เพื่อนๆชาวราศีกันย์จะมีเกณฑ์ชะตาเป็นยังไงบ้าง เรื่องที่จะคุยกันในวันนี้นะคะ สโคปของเราจะอยู่ที่เรื่องเด่นประจำเดือนนะคะ แล้วก็เรื่องงานค่ะ แล้วก็เรื่องเงินนะคะ สุดท้ายคือสิ่งที่ต้องระวังค่ะ ทั้งหมดนี้จะเป็นสโคปที่เราจะคุยกันในวันนี้ค่ะ ถ้ายังไงเนี่ยชอบไม่ชอบยังไงนะคะ แต่ก็ช่วยกดติดตามรวิวรรณดาพยากรณ์ด้วยนะคะ และถ้าเกิดว่าใครต้องการดูดวงส่วนตัวรู้สึกถูกใจถูกชะตานะคะ ก็ติดต่อไปทักสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ช่องทางหน้าโปรไฟล์ได้เลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ แม่หมอก็จะเริ่มกันก่อนนะคะว่าชาวลัคนาราศีกันย์นะคะ จะสนใจในเรื่องของคู่ครองมากเป็นพิเศษนะคะ หลงไหลในคู่ครองนะคะ อยู่กับคู่ครองได้แบบกู๊ดมากๆเลยนะคะ พูดง่ายๆว่ามีความสุข มี ความ สุขกับคู่ครองนะคะ ถ้าไม่ใช่ในสโคปนี้ก็จะมีความสุขแล้วก็มุ่งมั่นนะคะ มุ่งมั่นที่จะทำให้ตัวเองและหุ้นส่วนเจริญรุ่งเรืองนะคะ ในด้านของการงานและการเงินค่ะ ดังนั้นในสโคปเนี้ยเป็นไปได้ว่าใครก็ตามนะคะ ที่เป็นลัคนาราศีกันย์แล้ว แล้วทำงานกับแฟน ทำงานกับแฟนนะคะ แล้วก็มีหุ้นส่วนช่วงนี้นะคะ ในช่วงกุมภาพันธ์เนี่ยจะดีมากเลยค่ะ เป็นช่วงเวลาทำเงินที่ดีมากเลยนะคะ ได้เท่าไหร่เนี่ยก็แวะมาบอกแม่หมอบ้างนะคะ แม่หมอจะได้ชื่นใจว่าเออลูกดวงฟังไปแล้วเอาไปวางแผนแล้วแล้วได้ดีเนาะ โอเคก็จะประมาณนี้นะคะ ในเรื่องที่ตัวเองสนใจ ต่อไปในเรื่องงานเมื่อกี้ก็บอกไปแล้วนิดหน่อยนะคะ ว่าถ้าเกิดใครที่ทำงานกับคู่ครองหรือว่าหุ้นส่วนเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะได้เงินดีนะคะ แล้วก็มีเกณฑ์ที่จะมีความสุขนะคะ แล้วก็อยู่กับคู่ครองได้อย่างสบายใจนะคะ อันนี้ก็ก็จะเป็นสโคป แนวแนวนี้เลยค่ะ ก็จะอ่านได้เรื่องเดียวกันเนาะ ต่อไปค่ะ ในเรื่องของการเงินนะคะ การเงินเนี่ยถามว่าเด่นไหม ต้องตอบว่าเด่นมากนะคะ เด่นมากๆเลย ชาวลัคนาราศีกันย์ในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ ถ้าใครได้เงินน้อยนะคะ เน้นอีกทีว่าถ้าใครได้เงินน้อย อันเนี้ย แม่หมอไม่เชื่อนะคะ ดาวศุกร์ได้ตำแหน่งของมหาอุดเนี่ย คือยังไงเงินมันก็ต้องได้เยอะนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าใครรู้สึกว่า รวิพูดผิด รวิเราไม่ได้เงินน้อยมากเลย อันนั้นคุณมีปัญหาแล้วค่ะ คุณต้องมาดูตรงส่วนตัวนะคะ เพราะว่าจากเกณฑ์ชะตาเนี่ยเดือนหน้าเนี่ยคุณมีเกณฑ์เงินเข้าเยอะมากๆเลยค่ะเนาะ แต่ว่าดวงชะตาของแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกันนะคะ แต่ว่า the general reading เนี่ยมันคล้ายกันตรงที่เงินจะเข้าเยอะนะคะ ดังนั้นค่ะ รวิเน้นอีกทีว่าคำทำนายนี้เป็น general reading นะคะ คาดหวังว่าคนลัคนาราศีกันย์ที่ฟังคลิปนี้จะเหมือนกันทุกคนเป็นไปไม่ได้นะคะ ขอเน้นอีกทีว่าเป็นไปไม่ได้ ไม่สามารถที่ทำให้คนเป็นหมื่นคนมีเกณฑ์ชะตาเดียวกันได้ ไม่ได้นะคะ ดังนั้นเนี่ย ถ้าเกิดว่าอยากรู้ว่าดวงส่วนตัวว่า เอ้ย ทำไมเนี่ย ดอกเนี้ยบอกว่า เอ้ย มันดี แต่อยู่ดีๆเงินมันขาดมือ มันก็ต้องมาหาสาเหตุกันนะคะ ก็ติดต่อได้ที่ช่องทางหน้าโปรไฟล์ค่ะ ต่อไปนะคะ ในเรื่องของสิ่งที่จะต้องระวังกันบ้างนะคะ นอกจากคุณจะโชคดีในเรื่องของคู่ครองหุ้นส่วนทำงานแล้วมีความสุขนะคะ แต่ในงานเนี่ยมันมีความเสียหายอยู่ค่ะ มันมีบางสิ่งที่จะต้องตัดออก มีบางสิ่งที่จะต้องคัดออกนะคะ เพื่อนโดยเฉพาะเพื่อนนะคะ ที่ ที่คุณรู้สึกว่ามันไม่ดี มันไม่ work นะคะ ถึงเวลาแล้วที่ต้องสะสางกับเขานะคะ เอาเขาออกไปจากชีวิตนะคะ ไม่งั้นชีวิตคุณจะวินาศนะคะ ไม่งั้นชีวิตคุณจะวินาศ เท่าที่ดูเกณฑ์ชะตาเนี่ย แม่หมอบอกเลยว่า อืม ไม่ธรรมดานะคะ ไม่ธรรมดา ถ้าเกิดว่าใครอยากดูดวงส่วนตัวนะคะ ก็สามารถติดต่อมาได้ที่ช่องทางหน้าโปรไฟล์ได้เลยค่ะ